สวัสดีค่ะ แหบแห้ว channel ค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม ゲッコウのブラウニー หรือว่าบราวนี่ผู้โกรธแค้นนะคะ บราวนี่นี่น่าจะเป็นชื่อของตุ๊กตาตัวนี้นะ ก็ผู้สร้างคือคุณ RAISU นะคะ งั้นเราไปเล่นกันดีกว่า เหมือนเกมนี้จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ อุ๊ย สีม่วงนั่นมัน เท่าที่อ่านมาเหมือนเกมนี้จะเน้นการหนีอย่างเดียวนะคะบทสนทนาไม่ต้อง หนีรอดเป็นพอ โอ้ มีเด็กน้อยกำลังหลับอยู่นะคะบนเตียง อันนี้ใช่บราวนี่หรือเปล่า ตื่นแล้ว เช้าแล้วเหรอ กลับมาเอาบราวนี่ไปด้วยนะคะ อ๋อ งั้นน่าจะเป็นช่วงกลางคืนอยู่นะคะ บ้านใหญ่จัง มีรูปหัวบราวนี่ด้วย ต้องเป็นตุ๊กตาตัวโปรดมากๆไปไหน อ๋อ เข้าห้องน้ำ กลัวก็เลยพาตุ๊กตามาเข้าห้องน้ำด้วย ล้างมือแล้วน่าจะเสร็จแล้วเนาะ ปะกลับไปนอนกันบราวนี่ อุ้ย อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ใครเป็นคนทำ เมื่อกี้เหมือนเห็นมีดแวบๆใช่ไหม หรือว่าบราวนี่ทำเหรอ เพราะเมื่อกี้ไม่มีบราวนี่อยู่ที่หน้าประตูนะคะ นี่ใครเอ่ย เข้าไม่ได้ ไม่ได้นะคะ โอ้ ภาพวาดเหมือนในห้องเราเลย เกมนี้น่าจะไม่ได้เน้นสำรวจหรอมั้งโอ้ย เอานี่ไงบราวนี่ เอ๊ะ เดี๋ยวมันแปลกๆไหม เจอตัวแล้ว นี่ เกิดอะไรขึ้นกับ เรานี่ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย คิดจะหนีเหรอ คิดสิ คิดแต่ ไม่ให้หนีหรอก เอ้ยเอ้ยไปแล้วเราไปอุ้ยไปทางไหนทางเดียว โอ้ย อ๋อ ล็อกประตูแล้ว ขออีก ใครจะเปิดล่ะ มันจะตามเข้ามาไหม ห้องไหนอะ ห้องข้างๆไปได้ไหม อ๋อไปได้ไปได้ไปได้ เฮ้ย ไม่ให้หนีหรอกอุ้ย เดี๋ยวทำไมเอาอีกแล้วเราต้องไปทาง ไหน โอ้ รอด เราว่ามันต้องตาม เข้ามาอีก แน่เลยไปทางไหนอะ โอ้ย วิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาไม่ทัน โอ้ย เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวขอทำใจก่อน มาแล้วมาแล้วเร็วสิแล้ว เฮ้ยเราต้องไปไม่ทัน จะมีชีวิตรอดไปไหม ไปได้แล้วเย้ โอ้ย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 ไปทางไหนต่อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ไหน โอ้ไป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 ห้องนี้ โอ้ย โอ้โห เหนื่อย ความเหนื่อยนั้นคืออะไร โอ้ ไปทางไหนเนี่ย อ้าวไม่ทางนี้ โอ้โห แล้วไม่มีให้ save ให้อะไรด้วยนะคะเอ๊ะมันต้องมาเนี่ย ว่าแล้วจะเอาไงแล้วฉันวิ่งไปหามันทำไม โอ้ แค่หนีอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วว่า ไปแล้วนะ ไปทางไหน เฮ้ยเอา โถแล้วดูฉันเดี๋ยวโอ้ยไป เอา แล้วก็โอ้ยติด เธอ มันไม่ทัน เกมนี้นี่ รู้สึกเหมือนได้ไปวิ่งออกกำลังกายแบบว่าย่อมย่อม เอาไปสิปะโท เร็วนี่ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้เฮ้ยไปเอ้ยออกไม่ได้ ออกไม่ได้อ่ะ มันต้องไปทางนั้นหรือเปล่าเนี่ย เราต้องทำไงอ่ะประตูมันเปิดไม่ได้ อุ้ยหนีออกมาได้แล้ว ยุย จะหนีไปถึงไหนเหรอก็จนกว่าเธอจะไม่ตามมาเฮ้ยกระโดดได้ขี้โกงนี่มา โอ้ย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 ขอพักหายใจคอหน่อย เหนื่อยเหลือเกิน คงไม่เข้ามาในห้องนี้ใช่ไหม อันนี้เหมือน ห้องกินข้าวเหรอ ต้องมาแน่นอน มาว่าแล้วเชียว ฉันไปยืนหันลีหันขวางทำไม มาทีไรใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตัก โอ้ยโอ้ย กระโดดได้ขี้โกงอ่ะ เรากระโดดไม่ได้อ่ะ หวีขี้โกงกระโดดได้อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปทางไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ฮะเดี๋ยวตัวเดียวโอ้โห ตัวเดียวไม่พอเหรอเนี่ย โอ้ตาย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 แม่คะแม่คะฉันไม่ปล่อยเธอหนีหรอกฉันจะหนีโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเป็นเกมที่ เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นวายว่าจะ อะไรเนี่ย โอ้ยเราจะไปทางไหนโอ้ยโอ้ยห้องนั้นมันกับดักหรือเปล่า ว้ายมาแล้วโอ้โห อุ้ย เพิ่มก็ทำไมเนยไปทางไหนอ่ะอย่าหนีนะ ไม่ก็อย่าตามสิปะโท โอ้โหอายา โอ้ยไปถึงไหนเนี่ยไอ้ เอา บาวนี่ปะน่ะ ตาสีม่วง ไม่รอดหรอ ตอนนี้ฉันโกรธมาก คงรู้เหตุผลนะ ถึงอย่างนั้น ไม่เห็นจะรู้เลยว่าทำอะไรลงไป เอาล่ะ ครั้งนี้ฉันจะยกโทษให้ แต่ว่าถ้าทำเรื่องแบบนี้อีก คราวต่อไปฉันไม่ยกโทษให้แน่ เดี๋ยวฉันไปทำอะไรหรอ โอ้ย อ่ะ บ้านสมัยมีคุณเมดกับคุณพ่อบ้านนะคะ อันนี้ตกบันไดลงมาใช่ไหม อุ้ย อะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย หืม เอ้า เงินกับมีด ฮะ คือยังไง มีดที่แทงเด็กผู้หญิงตอนต้นหรือปะ อันนี้คงเป็นพ่อบ้านใช่ไหม อุ้ย อ๋อ เด็กผู้หญิงตายใช่ไหมอ่ะ อ๋อรู้แล้วเราต้องเป็นโจรปล้นแน่ๆเลยใช่ไหมโจรปล้นบ้านอ่ะ แล้วเข้ามาแทงเด็กแล้ว ทีนี้บราวนี่ก็เลยโกรธมันก็เลยตามมาจัดการโจร อือหือ แต่คุณหนูยังไม่ตายหรอคะเนี่ย คุณหนู ยังไม่ตายเหรอเนี่ย ผมดีใจเหลือเกิน เซบาสเตียน อ๋อจบแล้วนะคะโอ้โหต้องขอบคุณบราวนี่จริงๆที่ช่วยจัดการโจรอ่ะ แต่เราเลือดออกขนาดนี้แล้ว ไม่ตายหรอ ฮะกล่องพยาบาล หรือว่าบราวนี่ทำแผลให้ด้วยบราวนี่ เธอช่างเป็นตุ๊กตาที่ประเสริฐและมีจิตใจดีงาม หาตุ๊กตาแบบนี้ได้ที่ไหนในโลกนี้ล่ะ มีแต่เธอเพียงผู้เดียว ถ้าไม่ได้บราวนี่ช่วยไว้นี่ <laughs> โอเคบราวนี่โดน ซักแล้วก็ไปตากอย่างเรียบร้อยนะคะ ไม่เปื้อนเลือดแล้วเนาะ โอ้โห คือเป็นเกมสั้นๆแต่ทำเอาแบบว่าหัวใจเต้นและเลือดสูบฉีดมาก และบราวนี่เธอเป็นตุ๊กตาที่ดีมาก อ๋อบราวนี่แห้งแล้ว ไม่มีรอยเลือดแล้วด้วย คุณหนูก็ยังปลอดภัยดีนะคะ แต่เกมนี้นี่ ยอดจริงๆเย้บราวนี่กลับมาอยู่กับคุณหนูแล้ว คุณหนูพักผ่อนให้สบายนะคะ ขอบคุณนะบราวนี่ ถ้าไม่มีเธอช่วยไว้บ้านเราคงไม่ปลอดภัยแน่ๆเลย ว่าแต่ไม่เห็นตัวพ่อกับแม่เลยเนาะ ขอบคุณที่เล่นนะคะ ขอบคุณเหมือนกันสำหรับเกมสนุกสนุก ทำเอาหัวร้อนไปนิดนึง อ๋อ โอ้โห หน้าจอกลับมาสดใสแล้วนะคะแสดงว่าบราวนี่ปกป้องเราไว้ได้ เย้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะบราวนี่